จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชควันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ พร้อมกับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของแต่ละราศีด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในรอบนี้นะครับ เรากลับมาพบกันในงวดของวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ เข้าสู่เดือนมหาสงกรานต์นะ ต้องบอกงี้นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ มีการติดเชื้อนะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศของการเล่นน้ำ การสาดน้ำเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นเทศกาลสงกรานต์ก็อาจจะมีการรดน้ำดำหัวทำบุญนะครับ กิจกรรมที่แบบเรียบง่ายนะครับ ก็ยังจะยังมีอยู่นะครับ ก่อนนะวันที่อัดคลิปเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าห้ามสาดน้ำนะครับ เพราะนั้นใครที่เตรียมนะครับ เตรียมในเรื่องของการสาดน้ำนะฮะ เตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีเฟลกันบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับ มาเรื่องของเรากันบ้างนะ จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชคนะ วันนี้ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ วันนั้นตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ แรมสี่ค่ำเดือนห้าปีฉลู ในรอบที่แล้วเนี่ยก็มีเลขของราศีกันเข้านะ อ่า เลขของราศีกันเข้าแล้วก็เลขดาวเด่นเข้า ใครอยากจะรู้เรื่องตัวเลขเนี่ย ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเลขเด่นดาวดีนะครับ พร้อมกับแหล่งที่มาของโชคลาภแล้วก็เลขพวกสีนำโชคด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาดูกันว่าราศีไหนที่จะมีโอกาสมากกว่าเพื่อนนะครับ การจัดอันดับมาไม่ได้บอกว่าคุณจะถูกหวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ถูกว่าไม่ได้บอกว่าเอ๊ะลัคนานี้ราศีนี้เนี่ย สมมุติบางคนเนี่ยถูกจัดทั้งราศีทั้งลัคนาเลย โอ้โหต้องถูกแน่เลย ต้องถูกหวยแน่เลย พอมาซื้อจริงแล้วไม่ถูกนะครับ กลายเป็นว่า เอ๊ะอาจจะบอกเอ้ย อาจารย์ทำไมดูแล้วไม่ถูกนู่นนี่นั่นนะครับ ใครที่ติดตามกันมาโดยตลอดก็จะรู้กันดีนะครับว่าหมอแมนก็พูดตลอดนะครับ เรื่องหวยเรื่องโชคเรื่องลาภนะ มาดูกันแบบแมสแบบนี้นะครับนะผู้คนเป็น หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ ราศีเนี่ยโอ้โหแบ่งกันเนี่ยราศีละกี่ล้านคนถูกไหมฮะ การที่จะดูแล้วปุ๊บสมมติบอกว่ายกตัวอย่างว่าราศีพฤษภจะมีโชค มันไม่ใช่ว่าราศีพฤษภทุกคนจะถูกหวยนะครับนะต้องเข้าใจสมัยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็คือวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับแรมสี่ค่ำเดือนห้า <laughs> ปีฉลูนะเหลือบดูนิดนึงเดี๋ยวพูดผิด <laughs> แรมสี่ค่ำเดือนห้าปีฉลูนะครับยามที่สลากออกตรงกับยามเสาร์นะครับซึ่งเป็นยามกาลกินีของวันนะตรงนี้น่าสนใจนะครับอาจจะมีอะไรที่พลิกแพลงผันเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้นะครับ ในส่วนตัวเลขแล้วก็ แนวทางการทำบุญเสริมชะตาหรือแหล่งที่มาของโชคลาภเนี่ยนะครับไปดูในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะอ่าอันนั้นจะมีครบทั้งสิบสองราศีเลยวันนี้เรามาดูกันหน่อยว่าราศีไหนนะฮะที่จัดอันดับมาเนี่ยเจ็ดราศีเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้มากที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพยากรณ์ก็เป็นไปโดยแบบแมสนะครับหรือว่าเป็นภาพรวมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมีโชคการที่คุณจะมีโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยู่ที่ดวงเพียงอย่างเดียวนะครับดวงนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเปอร์เซ็นต์ของดวงดาวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบุญวาสนาส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นการดูดูเป็นแนวทางดูเรื่องของโอกาสนะแนวทางที่ว่าจะมีมากมีน้อยเสร็จแล้วก็ไปลุ้นกันเองตัวใครตัวมันนะครับก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับเรื่องโชคลาภเรื่องหวยมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ เพราะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจกันสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับใครอยากจะติดตามอะไรต่างๆนะครับก็เข้าไปติดตามกันนะครับตรงใต้คำอธิบายนี้เลยแฟนเพจ Facebook นะครับใครอยากเข้ากลุ่มแบ่งปันตัวเลขนะครับเข้าไปเลยครับแอดไลน์เข้าไปเลยครับแอดไปปุ๊บพูดอบอกกับแอดมินได้เลย แอดไปปุ๊บนะครับแจ้งความจำนงกับแอดมินด้วยนะครับว่าต้องการเข้ากลุ่มหมอแมนพลังเลขนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาเข้านะครับ เอาละครับเรามาที่อันดับเจ็ดกันก่อนเลยนะครับอันดับเจ็ดนะครับสำหรับวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับอันดับเจ็ดที่จะ มีโชคนะครับได้แก่ราศี และลัคนาราศี มีนนะครับ ราศีมีนครับบางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายแล้วนะยกย้ายเข้าตำแหน่งวินาศแล้วนะ คือก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตำแหน่งลาภะเป็นโชคเป็นลาภใช่ไหมครับก็มีโอกาสได้โชคลาภเนาะ คราวนี้ดาวพฤหัสเป็นวินาศแล้วอ้าทำไมอาจารย์ยังทายว่ามีเกณฑ์ได้โชคอีกนะครับคราวนี้ต้องดูนิดหนึ่งนะครับว่า ดาวสามดวงที่ทับลัคนาราศีมีนอยู่นะครับมีอาทิตย์มีพุธมีศุกร์นะครับ ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนคู่ครองคุณก็มีโอกาสได้โชคจากคู่ครองด้วยนะครับดาวศุกร์นะครับมาจากตำแหน่งมรณะแล้วก็สหัชชะคุณก็มีโอกาสได้โชคจากทางไกลมีโอกาสได้โชคจากการเดินทางและดาวศุกร์เป็นมหาอุดด้วยดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์ต่างๆนะครับ คราวนี้มันก็เลยกลายว่าเออมันก็มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับประกอบกับดาวเสาร์นะครับที่สถิตนะเป็นเกษตราธิบดีคือมั่นคงสมบูรณ์อยู่นะครับ ในเรือนโชคลาภ มันก็เลยเหมือนกับมีกลิ่นอายเล็กๆให้กับราศีมีนให้ได้พอลุ้นนึกออกไหม ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกครับนะไม่เยอะหรอกครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับถ้าแต้มดาวแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพียงแค่ว่าทำไมถึงอยู่อันดับที่เจ็ดก็เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ของเขามันเยอะกว่าอันดับที่แปด ไม่งงนะอ่าคือถ้าถัดลงไปเนี่ยก็เป็นอันดับแปดลงไปใช่ไหมเปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยกว่าราศีมีนนะครับคือเทียบดูแล้วเนี่ยเอ้ยเปอร์เซ็นต์ราศีมีนมันก็ดูดูดีกว่าอ่าดูดีกว่านะครับถามว่ามันดีดูดีกว่าเพราะอะไรก็ ดาวดวงเดียวเลยที่มีโอกาสเอ้ยมีอิทธิพลมากๆก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นมหาอุดที่ทับลัคนาราศีตรงนี้ได้ผลเยอะนะครับและอาทิตย์อยู่กับศุกร์เป็นคู่สมพลนะโสรสมั่งคั่งสมปรารถนาเห็นไหมความหมาย ดาวพุธที่อยู่กับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำมั่นคงสมบูรณ์สงบร่มเย็นเห็นไหมแสดงว่ามันก็ต้องมีเรื่องดีๆเข้ามาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปเป็นวินาศแล้วก็จะไม่มีโชคลาภเลยบางทีก็ไม่ใช่ ถูกไหมเออมันก็ประมาณนี้นะครับมีโอกาสอยู่ราศีมีนเนี่ยไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับแหล่งที่มาโชคลาภแนวทางการทำบุญอย่าลืมไปดูในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับ ต่อมาครับอันดับที่หกครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูครับธนูอยู่ตรงนี้ครับนะธนูนี่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้โชคจากการเดินทางด้วยโชคลาภทางไกลด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้โชคจาก การทำบุญนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะศาสนาฝันแม่นนะครับฝันแม่นเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นช่วงนี้นะครับราศีธนูนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่องแสงนะทำมุมเนี่ยเป็นสามแก่ลัคนาถือว่าดีทำมุมกับมฤตยูด้วยนะทำมุมกับพระเกศด้วยดาวต่างๆสามดวงนี้เป็นดาวแห่งเซนส์ญาณหยั่งรู้นะครับบางทีคุณจะได้โชคจากเรื่องของวิญญาณด้วยนะครับได้โชคจาก คนที่ตายไปแล้วอย่างเงี้ยครับอ่าสิ่งเร้นลับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเฉพาะบุคคลเลยนะเออราศีธนูมีเกณฑ์ตรงนี้นะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยอย่างพวกแนวการทำบุญอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าแนวทางเสริมชะตาของคุณก็คือเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะหรือเรื่องของศาสนา อันนี้ไม่เกี่ยวว่าคุณจะศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคุณศาสนาอะไรก็ได้คุณก็เน้นการทำบุญในศาสนาของแต่ละบุคคลนะครับเออเรื่องของศาสนามันไม่มีถูกไม่มีผิดอ่ะเนาะเออก็ลองทำดูนะครับ ก็ถูกจัดไว้เนี่ยในอันดับที่หกนะครับสำหรับราศีธนูนะครับช่วงนี้ใครใครถือศีลใครอะไรได้ก็ทำนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี กรกฎครับ อันดับที่ห้านะครับกรกฎนี้บอกดาวโชคลาภเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยขยับจากเรือนมรณะเข้าสู่ตำแหน่งสุภะนะครับแสดงว่าดีขึ้นเป็นมหาอุดแสดงว่า มีเกณฑ์ที่ได้เรื่องของ ชื่อเสียงความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรลาภะก็คือเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ คุณมีโอกาสลุ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกเลขบ้านเลขรถด้วยนะลองไปซื้อดูนะครับนะถ้าคุณนะครับถ้าคุณนะครับมีญาติพี่น้องนะครับ สำหรับราศีกรกฎนะครับ อืม ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยที่เล็งลัคนาราศีอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่เขาตรีโกณกับพระราหูเนี่ยมันได้เป็นคู่มิตรเนาะ แต่จริงๆ ก็แอบเสียดายว่าเขาก็ดันไปตรีโกณกับพระอังคารนะครับไปโยกกับพระจันทร์ มันเป็นคู่ที่ว่าคู่ดาวแห่งการชำรุดเสียหายคู่แตกหักอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้โชคจากของที่มันชำรุดเสียหายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภมันมาไวไปไวนะบางทีได้มาจากของที่ชำรุดเสียหายหรือคุณต้องมีการเสียอะไรไปก่อนนะครับถึงจะได้โชคลาภมา กรกฎเนี่ยครับกรกฎก็ เน้นในเรื่องของแนวทางเสริมชะตาเนี่ยก็เน้น ทำบุญเกี่ยวกับของมีคมนะครับแล้วก็ทำบุญลงศพพวกนี้ช่วยได้นะครับ ก็ถูกจัดไว้อันดับที่ห้านะครับ ต่อมาครับอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่ได้แก่ราศีและลัคนาราศี กันนะครับ กันอยู่ตรงนี้นะครับ ราศีกันนี่บอกว่าดาวโชคลาภนะโยกหน้านะได้เหมือนเป็นนิดนะนิดนี่คือต่ำต้อยด้อยค่าหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ้าวอาจารย์แล้วทำไมมีเกณฑ์ได้โชคลาภล่ะนะครับปรากฏว่าดาวนิดเนี่ยเป็นดาวจันทร์เนี่ยนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปตีโกนกับดาวพุธแสดงว่ามีตัวช่วยเห็นไหมเขามีตัวช่วยอยู่เขาไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะเขามีตัวช่วยอยู่นะครับดาวศุกร์ครับที่เล็งลัคนาราศีกันครับ ได้เป็นมหาอุดดาวศุกร์มาจากไหนดาวศุกร์มาจากเรื่องการเงินนะครับมหาอุดแปลว่าชนะแสดงว่าคุณต้องมีเรื่องเป็นข่าวดีหรือว่าเอ่ออะไรที่คุณรออยู่อ่ะเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะนะครับ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเห็นไหมครับมันก็มีข้อดีซ่อนอยู่อ่ะมันไม่ใช่ว่าจะแบบเฮ้ยเห็นแบบเออคู่ดาวไม่ดีแล้วจะเสียหายหมดไม่ใช่แต่ถามว่ารายจ่ายมีเยอะไหมราศีกันช่วงนี้ก็พอสมควร นะครับเพราะว่าดาวเนี่ยเวลามันได้เนี่ยฮะมันเล็งลัคนาเนี่ยมันได้แต่มันก็มีเกณฑ์เสียว่ามันโยกอะดาวเสาร์เป็นศุกร์เสาร์เห็นไหมศุกร์เสาร์คือคู่เสียทรัพย์อยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นมันมีได้มีเสียเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับแต่เกณฑ์ในวันที่หนึ่งเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบปุ๊บปั๊บนะปุ๊บปั๊บรับโชคนะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแนวทางเสริมชะตาราศีกันเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานถวายพระไตรจีวรถวายเพลพระแล้วก็ทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าๆนะครับช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อมานะครับ เข้าสู่อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามนะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พิจิกครับ ราศีพิจิกครับ ก็ต้องบอกเลยนะพิจิกพิจิกอยู่ตรงนี้เนาะ ดาวโชคลาภเป็นดาวพุธครับดาวพุธอยู่ตำแหน่งปุตตะปุตตะก็แปลว่าโชคลาภแถมโยกกับดาวจันทร์เป็นคู่มิตรนะจันทร์โฉมตรูพุธตรงเยา นะครับ แล้วก็ ดาวที่เกี่ยวโชคลาภอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวเจริญปุตตะปุตตะแปลว่าโชคเล็กๆน้อยๆหรือบุตรบริวาร นะครับขยับเป็นสี่แก่ลัคนาได้เป็นปทุมเกณฑ์นะครับปทุมเกณฑ์นี่คือเรื่องความดีงามเลยความสำเร็จที่บุบันฝ่าฟันมาก่อนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ พิจิกเนี่ยมันมีดาวพระราหูเนี่ยเล็งลัคนาเป็นกีตาเกณฑ์อยู่แล้วก็คือได้เป็น คู่เรียกว่าคู่โชคลาภนะเสาราหูเนี่ยได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงถูก อันดับเนี่ยไม่ได้แบบเป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเขาก็โยกกับดาวที่เสียหายอยู่เยอะนะครับโยกกับอังคารเอ่อตีโกณอังคารโยกกับดาวจันทร์อย่างเงี้ยครับ นะครับโยกกับดาวศุกร์อย่างเงี้ยครับมันเป็นคู่ของการแบบเสียทรัพย์หรือว่าการติดขัดเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่ดีซ้อนอยู่กับการดาวที่ติดขัดมันก็ดันกันอยู่นิดนึงแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมันก็มีอ่ะมันก็มีอยู่บ้างนะครับมีโอกาสได้เหนือกว่าหลายๆราศีด้วยซ้ำไปนะต้องบอกงี้ถามว่ารายจ่ายเยอะไหมก็พอสมควรนะครับรายจ่ายก็พอสมควรแต่ข้อดีก็คือว่าการเงินการทองอะไรที่คุณรออยู่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้มาเห็นไหมดาวพฤหัสบดีดาวการเงินนะเป็นปฐมเกณฑ์นะดาวการเงินเป็นปฐมเกณฑ์แสดงว่าเงินที่รออยู่อย่างเงี้ยก็จะได้มาหรือเงินที่แบบกู้หนี้ยืมสินขอสินเชื่อเงินที่รอผู้ใหญ่ให้ก็จะได้อย่างเงี้ยครับนะมีโอกาสที่จะได้มาเพราะนั้น ในแนวทางการเสริมชะตาเนี่ยของราศีพิจิกเนี่ยให้ไปชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์นะตามวัดต่างๆแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มสะอาดนะสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คนะครับอย่าลืมไปทำนะ ต่อมาครับเดินทางเข้าสู่อันดับที่สองนะครับอันดับที่สองครับที่มีโชควันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นี้ก็คือ ราศีและลัคนาราศี พฤษภนะครับ ราศีพฤษภนะครับราศีวัวกระทิงนะครับราศีวัวกระทิงพี่กระทิงของเรานั่นเองนะครับพฤษภเนี่ยดาวโชคลาภเป็นดาวพฤหัสบดีแน่นอนนะครับดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับมันก็เกี่ยวกับการงานนะมันก็เกี่ยวกับการงานแต่ถามว่าดีไหมดีนะครับดีเกี่ยวกับการงานเนี่ยมันมีเรื่องโชคเรื่องการงานด้วยพฤษภจะได้ออเดอร์ปังๆหรือได้งานที่แบบฟลุกๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีและที่สำคัญครับดาวประจำตัวครับคือดาวศุกร์ครับโคจรเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับตนุลาภะตนเป็นโชคลาภแห่งตนนะครับนะแหล่งที่มาของโชคลาภง่ายๆเลยให้คุณซื้อเลขตัวเองเกี่ยวกับตัวเองเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเองเลขแบบไซส์เสื้อผ้าไซส์รองเท้าเอาเลขราคาที่คุณซื้อของเนี่ยมาเล่นได้ทั้งหมดนะครับแนวทางเป็นยังไงอย่าลืมไปดูคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีตรงนั้นจะบอกละเอียดนะครับ เพราะนั้นซื้อเลขตัวเองได้นะครับดาวที่สถิตอยู่เห็นไหมมันเป็นดาวพระราหูเป็นดาวใหญ่เป็นดาวสุภเคราะห์ตรีโกณดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่าคู่คู่คู่อบายมุข <laughs> คู่เสี่ยงโชคนะครับมีอังคารมาทับอังคารมาจากวินาศอังคารมาจากปัตตานีบางทีได้โชคจากเรื่องของความเสียหายนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบต้องเกิดเหตุขึ้นมาก่อนแล้วก็จะดีตอนหลังอย่างเงี้ยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยดาวศุกร์นะครับตนุลาภะเนี่ยสวยงามนะครับแต่อย่าลืมว่า คุณก็อาจจะแบบมีโชคแต่ก็จะมีรายจ่าย ตามมาเหมือนกันนะครับ ไอ้มีโชคเนี่ยส่วนมีโชค แต่<laughs> ว่ามีแล้วเนี่ยจะเป็นกอบเป็นกำไหมจะเก็บได้ไหมนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ก็โยกกับดาวเสาร์เป็นคู่เสียทรัพย์อยู่เหมือนกันเห็นไหมพอมันโยกอย่างเงี้ยแสดงว่ามันได้มาเยอะมันก็อาจจะแบบเฮ้ยคุณอาจจะซื้อไปเยอะหรือคุณได้มาเยอะคุณก็มีรายจ่ายเยอะนะครับหรือไม่ก็ได้แต่ได้นิดเดียวอย่างเงี้ยครับเนาะก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ แนวทางเสริมชะตาเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยนะครับนะให้ทำเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับของกินอ่าใครไปบริจาคเสื้อผ้าก็ได้ใครถวายเพลพระก็ได้เกี่ยวของกินเอ่อทำบุญใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ออกโรงทานก็ได้นะครับนะลองไปทำดูเนาะ ต่อมาครับ รราศีอันดับที่หนึ่งนะครับอ่าเราเดินทางเข้ามาสู่อันดับที่หนึ่งแล้วที่ถูกจัดอันดับไว้แน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับราศีอันดับหนึ่งได้แก่ ราศี และลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมนะครับนะมาตามนัดแน่นอน ยี่สิบเก้ามีนาคม ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับจากตำแหน่งวินาศขึ้นมาทับดวงชะตาพระฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินทั้งเงินทั้งโชคลาภมาทับลัคนาโอ้โหสวย สวยมากต้องบอกงี้ว่าสวยมากนะครับ แต่บอกเลยว่ายังไม่ที่สุดนะบอกเลยว่ายังไม่ที่สุดนะครับในรอบต่อไปจะมาลุ้นกันอีกว่า กลุ่มเนี่ยนะจะปังได้อีกแค่ไหน นะครับเท่านี้ก็ถือว่าปังแล้วนะครับวันนั้นตรงวันพฤหัสด้วยดาวพฤหัสก็มีกำลังมากนะครับทับลัคนาราศีดาวโชคลาภทับลัคเนี่ยแล้วดาวการเงินด้วยก็มาทับลัคเนี่ยสวยนะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นมหาอุดแสดงว่าต้องมีเรื่องดีๆเรื่องชัยชนะเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการเงินนะครับนี่คือชาวราศีกุม ที่บอกว่ายังปังได้กว่านี้อีกนะครับเพราะเราสังเกตว่าพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับเขาโยกกับดาวมฤตยูครับนะแล้วเขาตีโกนกับดาวพระเกตครับมันจะเป็นดาวธรรมะอยู่ไงดาวธรรมะดาวดาวยานอย่างรู้ดาวแบบเซนส์แรงนะครับบางทีคุณอาจจะฝันแม่นนะครับทำบุญเกี่ยวกับศาสนาเยอะๆจะช่วยเสริมชะตาเรื่องโชคลาภให้คุณได้นะครับ ที่บอกว่าจะปังมากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวพอดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ อ่ะยก เข้าตำแหน่งเมื่อไหร่นะครับจะตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยตรงนี้เป็นคู่สมพลจะดีมากนะครับตรงนี้จะดีมากพอดาวอาทิตย์ขยับไปที่ราศีเมษจะได้เป็นคู่มิตรตรงนี้ก็จะดีมากเช่นเดียวกัน นะครับก็ พูดง่ายๆว่าดวงของการที่จะได้โชคได้ลาภเนี่ยของราศีกุมเนี่ยมีต่อเนื่องนะมีต่อเนื่องครับในงวดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแนวแนวทางเสริมชะตาของราศีกุมนะก็คือถ้าใครบวชได้ก็บวชถือศีลได้ก็ถือศีลวิปัสสนากรรมฐานใครนั่งสมาธิที่บ้านได้ก็ขอให้ทำนะครับเข้าทางธรรมะธรรมโมหน่อยช่วงนี้นะครับใครนับถือศาสนาพุทธก็ทำตาม นั่งสมาธิอะไรก็ว่าไปใครนับถือศาสนาอื่นก็ทำบุญในแนวทางศาสนาของตนเองนะครับไม่ได้มีถูกมีผิดอะไรนะครับสามารถทำได้หมดนี่คืออิทธิพลดวงดาวนะอิทธิพลดวงดาวเนี่ยไม่ได้มีผลต่อแค่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับดวงดาวนี่คือดาวที่โคจรบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับก็มีผลต่อมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเหมือนกันเพราะนั้นเราไปทำดูไม่ได้เสียหายนะครับสำหรับราศีกุมนะถูกจัดไว้ในอันดับที่หนึ่งนะครับ เอาละครับ ครบถ้วนเจ็ดราศีนะครับที่จัดอันดับมานะครับส่วนราศีอื่นๆนะครับที่ไม่ได้พูดถึงไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายบางทีเนี่ยดวงดาวก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งคือบุญวาสนาส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับอยากให้ทุกท่านนั้นโชคดีแล้วก็ดูด้วยความบันเทิงนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องตัวเลขนะครับก็ไปดูในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันในแฟนเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวจะมีการลงเลขให้นะครับเป็นเลขสิบสองราศีเนี่ยเป็นรูปภาพคุณสามารถกดเซฟไว้กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองได้นะครับใครอยากได้การแบ่งปันตัวเลขจากพี่ๆน้องๆร่วมเกือบห้าร้อยคนเนี่ยนะครับมีคนที่แบ่งปันตัวเลขอยู่เป็นประจำเนี่ยทุกวันเลยนะครับจะมีเลขเด่นทุกวันก็เข้าไปใน ไลน์ แอดนะครับนะ ไลน์ แอดนะครับพอแอดไลน์ไปแล้วนะครับก็แจ้งกับแอดมินนะครับว่าต้องการเข้ากลุ่มหมอแมนพลังเลขเดี๋ยวแอดมินจะพาเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับนะอยากให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้มีความสุขเฮงๆรวยๆตลอดเดือนเมษานะเดือนสงกรานต์นี้นะครับใครกลับบ้านก็ขอให้มีความสุขปลอดภัย นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ